Speakong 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 Speak Speakong Speakong
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Speakong เพราะการพูดเป็นเรื่องสำคัญ ตายแล้ววันนี้เห็นมาในภาพลักษณ์นี้ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ นี่ก็คือ บุรุษท่านหนึ่งที่อยู่ในยุคสมัยของกรุงศรีอยุธยานะครับ ตอนนี้ก้องอยู่ที่ Museum สยาม ตอนนี้เนี่ยทาง Museum สยามเรามีนิทรรศการที่น่าสนใจมากก็คือ นิทรรศการความสัมพันธ์ของไทยโปรตุเกสนะครับ แต่ว่า คือจะบอกว่าแต่งขนาดนี้ก็ไม่ได้รับบทเป็นท้าวทองกีบม้าเอง เขาก็มีพี่ที่เล่นเป็นท้าวทองกีบม้านะครับคุณผู้ชมพูด คุณผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าจริงๆแล้วคำพูดหรือคำต่างๆที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันตอนนี้เนี่ยบางคำก็มาจากภาษาโปรตุเกสนะ อย่างเช่นคำว่าสบู่มาจาก สเบาเออ เลหลังมาจาก เลเลา กระดาษกระดาษที่เราเอาไว้เขียนเนี่ยมาจาก ทะลึ่งและมากระเดาอะไรล่ะ ไม่ใช่นะ แต่ว่ากระดาษเนี่ยจะมาจากอะไรต้องมาติดตามกันที่นี่ได้ นิทรรศการนี้เริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้มาดูกันได้เลยทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ บริเวณ Museum สยามกันนี่เอง แล้วก็อย่าลืมไปติดตามคลิปเก่าๆด้วย อย่าลืมฝึกพูดกัน เพราะการพูดเป็นเรื่องสำคัญวันนี้ลาไปก่อนแล้วล่ะ จะขอลาแบบโปรตุเกสนะ Obrigado ไปละ สวัสดีครับ
Speakong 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 Speak Speakong Speakong.